ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีนะคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะมาพบกับ Teacher โมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัวหน่วยที่ 16 หน่วยพืชนะคะ เรื่องที่ 4 ประโยชน์ของพืช พืชที่เด็กๆเคยพบเจอมีอะไรบ้างคะ ดอกไม้ ต้นไม้ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าดอกไม้ที่เด็กๆพบเจอนั้นมีประโยชน์อย่างไร ดอกไม้ที่เด็กๆพบเจอนะคะ มีประโยชน์คือช่วยประดับทำให้สวนสวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ อีกทั้งน้ำหวานของดอกไม้นั้นยังเป็นอาหารของพวกแมลง เช่นผีเสื้อ ผึ้งนั่นเองค่ะ และต้นไม้นะคะเด็กๆ มีประโยชน์คือ เป็นร่มเงา เพิ่มออกซิเจน และบนต้นไม้นะคะ ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เช่น นก หนอนนั่นเองค่ะ และพืชนะคะ ยังมีประโยชน์อีกมากมายที่มีให้แก่คนเรา เช่น ผักต่างๆใช้รับประทานและมีประโยชน์ใช่ไหมคะ ต้นไม้เนี่ยก็ช่วยดูดซับมลพิษต่างๆ ป้องกันน้ำท่วม นำมาประกอบเป็นของเล่น เช่นไม้บล็อก และในวันนี้นะคะ Teacher โมก็จะมายกตัวอย่างพืชที่มีประโยชน์ต่อคนเราคือต้นกล้วยนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูว่าต้นกล้วยของเรานั้นมีประโยชน์อย่างไร ใบของต้นกล้วยนั้น ใช้ทำกระทงห่อขนมห่ออาหาร ส่วนก้านนะคะ ก็สามารถนำมาทำเป็นของเล่นใช้พิมพ์ภาพนะคะ ผลของต้นกล้วยก็ใช้นำมาเป็นขนมหวาน กล้วยบวชชี กล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยกวน กล้วยเชื่อมนะคะ สามารถนำมาเป็นอาหารของทารกนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนหัวปีหรือปลีกล้วยนะคะ สามารถนำมาเป็นอาหารได้เช่นแกงเลียง และทำเป็นเครื่องเคียงกับผัดไทยนั่นเองค่ะ เรื่องที่ 5 การดูแลพืช เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลพืชไหมคะ เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ แล้วใช้ทำอะไรบ้างเอ่ย ส้อมพรวนใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินแข็ง เพราะจะหักและงอง่าย ไม่ควรเล่นกันในขณะทำงาน เพราะส้อมพรวนมีความแหลมคมอาจจะได้รับอันตรายจากการใช้ได้ ถ้าผู้ใช้ขาดความระมัดระวังนะคะ จอบใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ ความปลอดภัยในการใช้ ก่อนใช้ควรตรวจดูว่าจอบเขาด้ามหนาแน่นหรือไม่ ขณะที่ใช้จอบต้องระวังเพื่อนที่อยู่ข้างเคียง และเท้าของผู้ใช้ด้วยนะคะ กรรไกรตัดกิ่งใช้สำหรับตัดกิ่งไม้ขนาดเล็ก เช่น กิ่งที่ไม่สมบูรณ์ เป็นโรคและแมลงกัดกิน หรือใช้ตัดแต่งพืชที่มีใบและกิ่งหนาเกินไป ขณะตัดแต่งกิ่งควรใช้อย่างระมัดระวังโดยไม่ให้หลุดมือหรือแกว่งเล่นนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆให้เด็กๆเตรียมหนังสือสาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัวชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่ 3 ขึ้นมานะคะ
ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า 15 โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตและบอกชื่ออุปกรณ์
ต้นไม้ของฉัน
ต่างๆ ที่ใช้ในการดูแลพืช
นั้นมีราก
แล้วขีดกากบาททับภาพที่ไม่ใช่อุปกรณ์ในการดูแลพืชนะคะ
จำนวนมากทำหน้าที่ยึดกับดิน
ให้เด็กๆดูที่ช่องแรก เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ
ลำต้น
ว่าอุปกรณ์อะไรเอ่ยที่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้ดูแลพืช
ลำเลียงน้ำให้พืชกิน จากพื้นดิน
ใช่แล้วค่ะเด็กๆไม้ถูพื้นแล้วก็ถังน้ำนั่นเองค่ะ
สู่กิ่งก้านถึง ใบ
ใน
ดอกสวยงาม
ช่องถัดไปนะคะ
ดมชื่นใจ
ให้เด็กๆสังเกตและ
มีเกส รชูสวย
กากบาทด้วยตนเองนะคะ
รอเวลา ต้นออกผล
ตรวจดูสิคะว่าตัวเองทำถูกกันไหม
เพื่อจะ ให้เราได้เก็บ
สำหรับวันนี้ Teacher โมก็มีความรู้ดีๆมาเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะเด็กๆ
ต้นไม้ของฉัน นั้นมีราก